พาดผ้าลงไปถึงปลายจมูก แล้วก็ลูดถอยหลังมาหนึ่งครั้ง ทำสามครั้งนะสองครั้ง สามครั้งหน้าผากเขาจะเกลี้ยงแล้วก็เอามือนี่ ซองกับผ้าแล้วก็มายืนฝั่งซ้าย เอานิ้วมือจกตาอย่างนี้แล้วก็ลูบลงสามครั้งสองสามแล้วก็ลูบคอมา ลูบจากคอนี้มาแล้วก็เปลี่ยนมือ พอเปลี่ยนมือเสร็จก็เอามือเนี้ยเอียงตัวมาก็มาลูบตาเหมือนเดิม แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ลูบคอมา เสร็จแล้วก็มาพับอันนี้พาดตาไว้แล้วก็นวดขมับ ดูนะฮะนวดขมับก็วนสามครั้งซ้ายสามครั้งขวาสามครั้ง หนึ่งสองสามเสร็จแล้วเราก็ จับไหล่ไหล่นี่มันจะมีรูไหล่อยู่ตรงนี้ เราก็นวดแบบนี้ แขกเขาจะสบายใจลองถามเขาดูเอานิ้วมือเรานี่ลงไปตรงเส้นเลย
ตี
จะ ได้ยินนะอันนี้เราไปกดจักรจี้เขาดูนะอันนี้เราหาเราทำเราจริงๆเรานวดให้เขาได้เขาไม่ชอบจักรจี้ เราก็นวดอย่างนี้ นวดอย่างนี้ แล้วก็เหยียดแขนตรงดูนะฮะ เราจับแขนแบบนี้เอามือเรานี่จับกับมือแขกอย่างนี้แล้วก็เอามือซ้ายนี่นวดแขนอย่างนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนวดออกมาเขาจะมีแรงมาก แล้วก็ถอยออกมาอย่างนี้ พอมาถึงปลายนิ้วมือเราหงายมือเขาขึ้นนะหงายมือเขาขึ้นแล้วเอานิ้วก้อยนี่สอดกับ นิ้วก้อยฝั่งซ้ายสอดกับนิ้วหัวแม่มือแล้วก็ย้ำแมวเขาเรียกย้ำแมวอันนี้ ย้ำแมวนี่จะย้ำกี่ครั้งก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรก็ได้นี่ย้ำแมวพอย้ำแมวเสร็จเราก็มาฤาษีดัด ไอ้หงเหินนี่ พอมาฤาษีหงเหินนี่เขาก็กดปลายนิ้วมือลงนิดนึง เราก็จะดันจากตรงนี้ก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็มาปลาย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาปลายนิ้วมือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมานิ้วกลางแล้วก็ฤาษีดัดตนนิดนึงแล้วก็จับ ขยะออกอย่างนี้ดึงให้เขาตึงให้เขามีแรง เสร็จแล้วก็ดึงก็เรียกอะไรนะ กึกนี่ กึกดึงนิ้วมือนี่ เอาตรงนิ้วกลางเนี่ยใส่กับนิ้วมือ แล้วก็ดึง มันจะดังเนี่ย พอเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาทางเก่า นวดมาทางนี้ ก็เช่นเดียวกันมาทางนี้ก็เอามือซ้ายจับกับนิ้วมือของแขก กันเขาจะจับล่วงเกินเราด้วยถ้าเป็นฝ่ายหญิง ดึงให้ตึงแล้วขยำอย่างนี้
เดี๋ยวจับครับเดี๋ยว
เราต้องล็อกเอาไว้ล็อกมือไว้ทำอย่างนั้นถ้าผู้หญิงไปทำมือเขาดิ้นได้ครับเราก็ล็อกมือเขาไว้ก่อนแล้วก็ขยำนี่ อันนี้เป็นสูตรห้องแอร์นะครับเพราะว่าตัดแล้วต้องบริการให้ทุกครั้ง แล้วก็ ทำอย่างที่บอกย้ำแมววิธีย้ำแมวก็เอานิ้วก้อยใส่กับหัวแม่มือนิ้วก้อยใส่กับนิ้วก้อยแล้วก็เอาหัวแม่มือเราเนี่ยสองอันเนี่ยย้ำเขาเรียกย้ำแมว เขาจะมีแรงมากลองถามแขกดูก็ได้ลองถามดูมีแรงไหมถามดู สบายบ่
สบาย
นั่นแขกเขาจะบอกงั้นเลยทุกคน
สบายสบายดี
แล้วก็ย้ำแล้วก็ดัดตน หงเหิน ตอนที่หงเหินนี่ไม่ใช่ว่าจับมือไปหักอย่างนี้นะต้องไล่จากโคนนิ้วมือไปแล้วก็พอถึงปลายก็กึบ ไล่จากโคนแล้วก็ถึงปลายนิ้วมือก็กดลงนิดนึง กดลงนิดนึงแล้วก็ดึง อันนี้เป็นสูตรห้องแอร์นะจำไว้นะอย่าให้เกิน ชั่วโมงละ80 บาทถ้าเราคิด ถ้าทำ45 นาทีเราก็คิด80 100นี่เราก็มาดูตอนตรงท้ายทอยนี่ตรงหัวนี่ สูตรห้องแอร์เราจะทำมืออย่างนี้วาง เอามือประสานให้ตรงกัน แล้วก็วางตรงหัวนี่วางอย่างนี้ดูนะ แล้วก็เดิน ทำให้เขาดูอย่างนี้ ว่ามีแรงแล้วนะครับแล้วก็ลูดลงแล้วก็ซองคอ เอามือใส่กับผ้า ซองคอแบบนี้แล้วก็นวดท้ายทอยให้เขานิดนึง แล้วก็เอาหัวไหล่เราเนี่ยดันกระท้องแล้วก็ดัน เขาจะมีแรงมากเลย แขกจะมีแรงมากจะสบายหัวดี เนี่ย พอเสร็จแล้วก็เอ็นเก้าอี้ขึ้น ให้ผ้าคลุมเขาอยู่อย่างนี้ เอ็นเก้าอี้ขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายเรามาดูตรงนี้เอาผ้าขนหนูเนี่ยเป็นผ้าเย็นใช่ไหมเราก็วางไว้ แล้วก็เอามือเนี่ยอย่างนี้ดูนะฮะ จับตรงท้ายทอยตรงขมับ นิ้วชี้ให้อยู่ตรงขมับแล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็นวดแล้วก็ดันขึ้นข้างบนนิดนึง หมุนหมุนหมุนมือหน่อยแล้วก็ดันขึ้น หมุนหมุนมือหน่อยแล้วก็กดลง แล้วก็ดันหลังทีนี้ดูนะฮะการดันหลังเนี่ยเอามือดันอย่างนี้แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นคนนวดผู้หญิงก็กำมือให้แน่นแล้วก็ให้ตรงกลางมันโผล่ กำมือให้แน่นแล้วให้ตรงกลางมันโผล่แล้วก็ทำอย่างนี้ ไม่เป็นไรมันไม่ล้มหรอกแล้วก็เอามือดันอย่างนี้ ดันอย่างนี้ถ้าเราเอามือดันนิ้วมือเราไม่พอแรงมือไม่พอ งัดอย่างนี้คนข้างหลังแข็ง พอเสร็จแล้วก็จับแขนเขาดันมาทางหลังอย่างนี้ดูนะฮะ อันนี้เอาหัวเข่าดันตรงนี้กันเก้าอี้หงายนิดนึงยกค่อยๆยก ยกขึ้นอย่างนี้ มีแรง
สบาย
ยกขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าเราไม่ใช่กระชากพรวดเลยนะค่อยๆดันขึ้นทางนี้ก็ดึงมา สองทีแล้วก็เอานี้มอบลงแล้วก็กดแขนเขาลงนี้ แล้วก็วางแขนลงเบาๆแล้วก็สับ ทำอย่างนี้แล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเอาน็อกดาวน์ไหมน็อกดาวน์เราก็ทำอย่างนี้ ขยายเส้นคอ มันจะดังก๊อบเลยนะ เขาเรียกน็อกดาวน์
นี่น็อกดาวน์นะเนี่ย
เสร็จแล้วครับจริง
โอ้สบายเนาะ
นั่น อันนี้คือสูตรห้องแอร์ เสร็จแล้วครับมือดันนิ้วมือเราไม่พอแรงมือไม่พอ
ตัดผมครับตัดผม
งัดอย่างนี้ คนก็หลังแข็ง พอเสร็จแล้วก็จับแขนเขาดันมาข้างหลังอย่างนี้ดูนะฮะ อันนี้เอาหัวเข่าดัน
ตัดผมครับตัดผม
กันเก้าอี้หงาย นิดนึงยกค่อยๆยก
ตัดผมครับตัดผม
ขึ้นอย่างนี้
ทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม
มีแรง ยกขึ้นอย่างนิดนึง แต่ว่าเราไม่ใช่กระชากพรวดเลยนะ ค่อยๆดันขึ้นทางนี้ก็ดึงมา
ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม
คือสองทีแล้วก็เอามืองอบลง
เขาแล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโมปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนยันเล่นจระพินแคนบ้านนารับประเจ้าแล้วคุกเขาโคนตมผมมาครับผมคนอีสานผมคนบ้านมาสั้นจิตใจ
แล้วก็วางแขนลงเบาๆแล้วก็สับ ทำงี้แล้วก็ ถ้าเขาบอกว่าเอา น็อกดาวน์ไหมน็อกดาวน์เราก็ทำงี้ ขยายเส้นคอ มันจะดังก๊อบเลย
ตัดผมครับตัดผมตัด